สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ มาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตประจำวันที่ 28 กันยา สองห้าหกสี่ ครับ อาทิตย์นี้ก็มี Telegram Mission ใหม่ สาม ภารกิจนะครับผม รางวัล rdo และ XP บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาชีพ Moonshiner และ Trader รางวัลพิเศษของอาชีพทั้งสอง รางวัล XP คูณสอง ในโหมดแข่งม้า PVP นะครับผม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้หรือหากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมขอพูดถึง Telegram Mission ใหม่ สาม ภารกิจก่อนนะครับ ภารกิจใหม่จะเป็นในรูปแบบของโหมด Hardcore Telegram Mission นะครับ อย่างแรกเลยที่แตกต่างจากปกติคือผู้เล่นจะไม่สามารถมองเห็นศัตรูบน minimap ได้นะครับ และผู้เล่นที่เล่นจอยนะครับ จะไม่สามารถใช้ Aim Assist ได้เลยนะครับผม ภารกิจแรกครับ Good and Dead ครับ ผู้เล่นจะได้รับหน้าที่ในการสังหารเป้าหมายในเมืองซานเดนีครับผู้เล่นจะได้รับรายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมาย โดยที่รางวัลจะขึ้นอยู่กับความสะอาดในการทำงานครับ เช่นไม่ทำให้เป้าหมายรู้ตัว ไม่ทำให้ลูกน้องเป้าหมายรู้ตัว หรือไม่ติด wanted เลยครับผม ภารกิจที่สองครับ Cold Day in Hell ครับ ผู้เล่นจะได้รับหน้าที่ในการขโมยแผนการของกลุ่มโจรครับ เช่นเดียวกันกับภารกิจแรกครับ ถ้าสามารถทำแบบ stealth สำเร็จจะได้รับรางวัลสูงขึ้นครับผมภารกิจที่สามนะครับ Frontier Justice นะครับ ผู้เล่นจะได้รับหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้คนที่โดนจับในเมือง และก็ทำลายเกวียนของแก๊งเดโลโบครับ โบนัสประจำสัปดาห์นะครับ รางวัล rdo ดอลลาร์และ XP บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาชีพ Moonshiner และ Trader ในการส่งของครับผม ผู้เล่นที่มีอาชีพทั้งสองและล็อกอินภายในอาทิตย์นี้นะครับ จะได้รับ Trader Goods และ Mash Refill หนึ่งครั้งนะครับผม ผู้เล่นที่มีอาชีพทั้งสองที่เป็นสมาชิก Quick Draw Club สามนะครับจะได้รับ Trader Resupply และ สองพัน Moonshiner XP ด้วยนะครับผม ผู้เล่นที่ทำลายด่านของ Revenue Agent สาม ครั้งภายในอาทิตย์นี้ จะได้รับข้อเสนอลดราคาไอเทมระดับ Established และ Distinguished ของอาชีพ Moonshiner สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คูปองจะเข้าตัวภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง รางวัล XP คูณสอง ในโหมดแข่งม้า PVP นะครับผม Horse Care Package ครับ สามารถรับฟรีได้ที่คอกม้าครับ ขอมี Side Note นิดหน่อยครับ Horse Care Package นะครับ ที่ไปรับฟรีนะครับ ไม่ควรใช้คู่กับ Nacogdoches Saddle และก็ Hooded Stirrup นะครับผม มันจะทำให้บั๊กของลดราคาประจำสัปดาห์ครับ อาชีพ Moonshine ครับ ลดราคา ห้า ทองครับ อาชีพ Trader ครับ ลดราคา ห้า ทองครับ คอกม้าครับ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ม้าแข่งครับ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Poncho ครับ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไอเทมตกแต่งอาชีพ Trader ครับ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไอเทมอัปเกรดบาร์อาชีพ Moonshiner ครับ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Hunting Wagon ครับ ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมไลฟ์เกม reddeadonline ทุกวันช่วงเวลา หกโมงเย็นที่ช่อง GuichaiGaming ทาง Facebook นะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมครับ